สภาสหภาพยุโรปที่เมืองสตราบูร์กของฝรั่งเศสมีการประชุมของสมาชิกสภาเมื่อวานนี้ซึ่งได้ข้อสรุปเป็นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลไทยให้ใช้กำลังทหารในการควบคุมผู้ชุมนุมให้น้อยที่สุดเนื่องจากสภาสหภาพยุโรปมีความเป็นห่วงว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจะเป็นภัยต่อประชาธิปไตยของไทย นอกจากนี้ข้อเรียกร้องของสมาชิกสภาสหภาพยุโรปยังฝากถึงรัฐบาลไทยให้เคารพต่อหลักการพื้นฐานของสหประชาชาติที่ระบุว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศต้องพยายามให้ถึงที่สุดในการใช้มาตรการที่ปราศจากความรุนแรงก่อนที่จะใช้อาวุธปืนเป็นทางเลือกสุดท้ายและต้องใช้อย่างจำกัดตามสัดส่วนของความร้ายแรงของสถานการณ์ และให้รัฐบาลไทยทบทวนให้แน่ใจว่าการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นไม่ได้ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนรวมถึงเรียกร้องให้ยุติการปิดกั้นเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นของประชาชนด้วย สภาสหภาพยุโรปต้องการให้ทุกฝ่ายในไทยจัดการเจรจาขึ้นโดยเร็วเพื่อหาข้อยุติในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ด้วยสันติวิธีและเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตย ด้านผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับประเทศไทยขององค์การนิรโทษกรรมสากลสหรัฐ นายเบนจามิน ซาวักกี้ซึ่งเคยระบุว่าทหารใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
ลอยเพื่อที่จะให้ลอยขึ้นไป
ในการควบคุมการชุมนุม ล่าสุด ก็ได้ออกความคิดเห็นว่าใครก็ตามที่เป็นผู้บงการการเผาสถานที่ต่างๆในกรุงเทพกำลังสูญเสียพลังทางการเมือง
เป็นการ
ส่วนนายโรเจอร์ นอร์แมนโฆษกอาวุโสแห่งคณะกรรมาธิการนิติกรรมระหว่างประเทศที่มีสำนักงานในนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระบุว่ารัฐบาลไทยต้องทำให้กระบวนการสอบสวนเหตุที่เกิดขึ้นมีความน่าเชื่อถือมีอิสระและเป็นกลางมิฉะนั้นความแตกแยกในสังคมไทยจะหยั่งลึกลงไปมากกว่านี้